ในห้องก็จะมีแต่เนี่ยมุมเดิมๆนะคะ ไม่ได้แบบว่ามีอะไรที่สุดพิเศษ จะออกไปข้างนอกมันก็ร้อนนะคะ เมื่อกี้ออกไปข้างนอกมานะคะ ก็ออกไปข้างนอกมาแล้วก็ไปแป๊บเดียวนะคะ มันร้อน คืออยู่ข้างในมันเย็นสบายดีไงนะคะ เปิดแอร์ไว้ประมาณ 23-24 องศา สบายๆ ชิลๆ คือที่เปิดแอร์นี่คือเราต้องรักษาอุปกรณ์นะคะ พวกอุปกรณ์ในการทำงานทุกอย่างเลย ต้องการความเย็นค่ะนะคะ อย่างเช่นเครื่องส่งด้านหลัง เครื่องส่งวิทยุเราก็ต้องการความเย็น เพราะว่ามันจะเป็นการช่วยนะคะระบายความร้อน คือเวลาที่เปิดเครื่องนานๆเนี่ยนะคะ มันจะมีความร้อน ก็คือแอร์จะช่วยนะคะ จะมีแอร์ในห้องเล็ก1เครื่อง แล้วก็แอร์ในห้องนี้อีก1เครื่อง แอร์ในห้องนี้ก็คือเป็นห้องที่อ้อมจัดรายการ ส่วนห้องข้างหลังเป็นห้องเครื่องนะคะ อันนั้นก็คือจะระบายความร้อนของเครื่องส่งวิทยุ ส่วนห้องนี้ก็จะมีอุปกรณ์พวกมิกพวกไมค์นะคะ คอมพิวเตอร์ต่างๆ ก็รักษาอุปกรณ์ด้วยนะคะ แล้วก็คนก็ได้อานิสงส์จากแอร์ด้วย <laughs> ถ้าไม่มีแอร์หายใจไม่ออกนะคะ นี่เนาะนะคะ บรรยากาศในการทำงานก็จะชิลๆไปนะคะ เมื่อก่อนเป็นคนขี้หนาว แต่พอมาอยู่ในห้องแอร์แล้วมันสบายๆนะคะ ตอนนี้กลายเป็นว่าโดนอากาศร้อนๆมากก็ไม่ได้นะคะ เมื่อกี้ออกไปข้างนอกมาก็ไปดูสถานที่ที่จะเปิดร้านนะคะ ก็พาน้องไปดูค่ะนะคะ จะให้น้องเขาเป็นคนที่แบบว่าดูแลร้าน ก็เลยพาเขาไปดูสถานที่ที่จะเปิดร้าน ก็มีโครงการที่จะทำร้านกาแฟขายต้นไม้นะคะ ขายต้นไม้พันไม้ต่างๆนะคะ ร้านกาแฟของฝากต่างๆเนี่ยนะคะ ก็เลยพาน้องเข้าไปดูแป๊บหนึ่งนะคะ แต่ก็ไปได้แค่แป๊บเดียวเพราะว่าน้องก็ติดงานอยู่นะคะ ก็เลยแวะไปแล้วก็กลับมานะคะ รู้สึกว่าห่างสถานีไม่ค่อยจะได้ช่วงนี้ อากาศมันร้อนอยู่ <laughs> คิดถึงแอร์ที่สถานี บางทีออกไปนี่คือแบบเหงื่อออกนะคะ ก็ต้องบอกเพื่อนว่าทำไมมันร้อนจังเลย คือเวลาที่ไปหาเพื่อนก็จะมีห้องแอร์ก็ไปอยู่บ้านเขาอย่างเงี้ยนะคะ กลับมาที่นี่ก็มาอยู่ที่สถานีอย่างนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศแบบทำงานแบบชิลๆค่ะ หลังจากออกรายการเสร็จแล้วดิฉันก็จะมาเปิดเพลงมาดูแลเพลง spot jingle ต่างๆนะคะ ใดๆก็คือไม่ให้วิทยุมันหยุดนะคะ อย่างเช่นไฟตกไฟดับอะไรต่างๆ เราก็ต้องคอยดูตลอด ให้เพลงมันเล่นตลอดนะคะ ให้มันต่อเนื่องไม่ให้มันขาดช่วงขาดตอน แต่ถ้าหากว่าเรามีเครื่องสำรองไฟตรงนี้มันก็จะตัดปัญหาตรงนี้ได้ แต่พอดีว่าบางช่วงนะคะ เครื่องสำรองไฟอาจจะยังอยู่ในการที่จะต้องปรับปรุงแก้ไขอยู่อย่างเงี้ยนะคะ มันก็ไม่ได้ต่อเครื่องสำรองไฟโดยตรงนะคะ คอมพิวเตอร์ถ้าหากว่าไฟตกมันก็จะหยุดไปเลยนะคะ ก็ต้องมาเปิดเครื่องใหม่ อ้อมก็ต้องคอยเช็คคอยฟังวิทยุอยู่ตลอด อันนี้ก็คือเป็นงานโดยทั่วไป หลายคนอาจจะสงสัยว่าจ้อมทำตลอดเวลาไหม อยู่กับวิทยุตลอดเวลาไหม คือไม่ได้ตลอดเวลาค่ะ มันจะมีช่วงที่อ้อมสามารถที่จะบริหารจัดการเวลาอย่างเช่น อ้อมออกไปข้างนอกได้นะคะ ก็คือช่วงที่อ้อมไม่ได้จัดรายการ ถ้าเป็นจัดรายการช่วงเช้านะคะ เราก็จะรับผิดชอบหน้าที่ของเราโดยการจัดรายการในช่วงชั่วโมงที่เรา ต้องเข้ารายการตรงนั้นนะคะ ที่อ้อมจัดรายการก็จะมีช่วงเช้า2ชั่วโมงแล้วก็ช่วงบ่าย2ชั่วโมงอ้อมก็จะมาเข้ารายการในช่วงนั้นหลังจากนั้นก็จะทำงานแบบนี้ค่ะนะคะก็จะดูวิทยุฟังวิทยุนะคะไม่ให้เครื่องมันไฟตกไฟดับหรือยังไงเนี่ยก็มาคอยแก้ไขสถานการณ์ตรงนี้ก็คือให้วิทยุมันเปิดไปเรื่อยๆนะคะนั่นแหละเนาะแล้วก็ สามารถที่จะแวบออกข้างนอกได้ถึงช่วงเวลาที่มาจัดรายการก็มาได้ แล้วถ้าหากว่า มีธุระจำเป็นจริงๆนะคะเจ็บป่วยไม่สบายจริงๆหรือมีธุระจำเป็นจริงๆในช่วงเวลาจัดรายการแล้วดิฉันทำยังไงอ้อมก็จะอัดเสียง ลงวิทยุเอาไว้นะคะแล้วก็ สามารถที่จะอัดเสียงลงไว้นะคะก็คือเป็นการจัดรายการแบบไม่ได้จัดรายการสดการจัดรายการแบบสดก็คือการจัดรายการแบบ เราพูดออนหน้าไมค์โดยปกตินะคะก็คือคนฟังฟังเราพูดจัดรายการณตอนนี้คนฟังตอนนี้เราจัดรายการอยู่ณตอนนี้เขาเรียกว่าการจัดรายการแบบสดส่วนการจัดรายการแบบ ไม่ใช่การจัดรายการแบบสดการส่งเทปรายการอย่างเงี้ยนะคะก็มีไว้สำหรับ ตอนที่เราติดธุระ นะคะตอนที่เราไม่สามารถจัดรายการสดได้นะคะเขาเรียกว่าเป็นการส่งเทปรายการนั่นเองจำก็สามารถทำได้ นะคะว่า ช่วงที่ติด ธุระนะคะแล้วก็สามารถ ส่งเทปรายการได้ส่วนถ้าหากว่าไม่มีธุระนะคะจัดรายการสดได้อ้อมก็จะพยายามจัดรายการสดเพราะว่ามันจะได้อรรถรสมากกว่าแล้วก็ไม่ต้องทำงานซ้ำซ้อนหลายอย่างนะคะเพราะว่าถ้าการจัดรายการแบบส่งเทปเนี่ยเราก็จะต้องมีการ อัดรายการเอาไว้นะคะอาจจะมีการแปลงไฟล์หรือยังไงนะคะถ้าเอาแบบง่ายๆนะคะอัดเสียงลงในโทรศัพท์อย่างเงี้ยจะต้องมีการมาแปลงไฟล์กันก่อนมันอะไรแบบหลายๆอย่างนะคะเพราะฉะนั้นมันจะเป็นการทำงานที่มันหลายขั้นตอนแต่ถ้าจัดรายการสดได้นี่ก็คือสดเลยนะคะง่ายม้วนเดียวจบนะคะชอบแบบนั้นแหละม้วนเดียวจบ <laughs> ตอนนี้จบเช้าแล้วนะคะเดี๋ยวช่วงบ่ายจะมาจัดรายการ <laughs> ให้จบรายการในช่วงบ่ายนะคะเอาล่ะนะคะมาสั้นๆค่ะแค่นี้ค่ะไปแล้วบ๊ายบาย